เมื่อนี้พามาเก็บผักขมกันค่ะพี่น้องจ้ายอดอ่อนๆเลยค่ะ วันนี้เด็ดไปเลยนะคะ เก็บไปเลยนะคะ ยอดอ่อนมากเลย นี่ค่ะ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งว่าน้องเจี๊ยบสิได้ผักขมหลายบ่นะ ต้มลวกแจ่วก็แซ่บค่ะพี่น้อง นี่นะคะ จิ้มแจ่วอร่อยมากนะคะ ผักขมเกี้ยง งามค่ะ สวยงามมากเลย ผักขมเคียงงามงามอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศในสวนน้ำเนาะ นี่ผักโหระพางามบ่พี่น้อง ผักขมเคียงออกเยอะเลยนะคะ ทุกคนแต่ตอนช่วงนี้แก่หมดแล้วเนาะ ไปดูน้องนิ้งนะคะ โอ้ มาดูป่ากระเจี๊ยบ น้องนิ้งอยู่ไสเนาะบาด ตะไคร้เริ่มติดหรือยังเนาะทุกคนจ๋า นี่ มาดูพริกกันนะคะ ทุกคนว้ายพริกกำลังแดงเลย แกงหน่อไม้บ่ลูก <laughs> ว้ายใครแอบกินขนม <laughs> ใครแอบกินขนมเนาะ มาดูบรรยากาศนะคะ ตั้งแต่น้องเจี๊ยบปลูกใบเตยไปเนาะลงใบเตยไปนะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ทุกคน ใบเตยน้องเจี๊ยบนะคะ ชื่นเสละเลย <laughs> ชุ่มฉ่ำนะคะ ตรงนี้เนาะเออน้ำนองอยู่เนาะ อุ้ยปีกล้วยกล้วยเครือนี่กำลังงามค่ะพี่น้องจ๋า งามเลยค่ะกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้า เพิ่นก็ออกนอหลายนะคะ ตอนนี้เนาะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้รถแมคโครกำลังมาอั่น ปรับ พื้นที่นะคะ ตอนนี้แมคโครกำลังปรับพื้นที่กันเนาะ เจี๊ยบก็เลยพามาเลาะชมสวนกันก่อนนะคะ ทุกคน โอ้ยไม่ยังบ่ได้พากันเก็บไปพี่น้องจ๋า <laughs> ไม่ขอนนี่ ตกลงมาไปหากินขนมกับน้องหนิง นี่นะคะ ทุกคน โอ้ใบเตยกำลังงามแม่กำลังติดกำลังออกแม่นะ เออฝนตกใส่เนาะลูกเนาะ พอดีน้องเจี๊ยบปลูกไปเนาะปลูกเสร็จนะคะปลูกใบเตยเสร็จฝนตกใส่ทุกวันเลยค่ะ ทุกคน นี่เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ เป็นป่าใบเตยค่ะ พี่น้องจ๋าใบเตยกำลังงามเลยค่ะ บางคนว่าปลูกไปนี่สิได้กินบ่ <laughs> ลองมาดูกันนะคะ ว่าจะได้กินหรือไม่ได้กิน เนาะ นะคะ เอาบรรยากาศในสวนมาให้ชมกันนะ กำลังว่างหลายเนาะพื้นที่ตรงนี้นะคะว้ายต้นพริกตัวนี้ อันนี้เป็นพริกอะไรเนาะ เออ น่าจะเป็นพริกขี้อะไรนะ พริกสวนเม็ดใหญ่ๆเนาะลูกใหญ่ๆนะคะ ป๊าดถั่วพี่น้องเอ้ย <laughs> คือจุ่มกันคักเถอะเนาะบาทนี้ ป๊าดเกิดออกหมดนี่เขาจะเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้ถั่วแปบใช่ไหมลูก เออเบิ่งน้องนิ่งคืออันปลูกออกคักแท้พี่น้องจ๋า พุ่นมาละอีกป้าอีละคือมาเอาจุ่มกันคักแท้ลูก ปกติมันปลูกได้เป็นแถวยาวงามนะลูกนะ
แม่ก็ดูดิ
นะมันเป็นจังได
หนูเรียงเป็นระเบียบไหมล่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะคะเรียงเป็นระเบียบมากเลยค่ะ แต่ว่าถี่โพด <laughs> พี่น้องจ๋าคลิปนี้ฝากไว้อีกคลิปค่ะ บ๊ายบายก่อนนะคะ